โอ้โหเจออีกแล้ว <laughs> ได้เยอะจริงๆครับผมเมื่อวันก่อนก็ฟาร์มไป400กว่า500แล้วนี่มาดิ มาให้หมดชอบเลยชอบเลยมาเยอะๆมาเยอะๆอย่าให้พี่สไปโนได้ยืนโอ้โหพี่สไปโนยืนตบคือจบทุกตัวครับผม ก็ วันนี้เมื่อคืนเราฟาร์มได้เยอะอยู่นะ300กว่าผมโอ้โห ถือว่าฟาร์มได้แบบเยอะเลยครับผมพิษแมงกะพรุนต่อไปเราต้องใช้ครับผมเดี๋ยว ว่าจะเอาไปทำลูกดอกที่มันต้องใช้พิษแมงกะพรุนน่ะที่ทำในเครื่อง fabricator นะครับผมเดี๋ยวอนาคตเราต้องใช้อยู่แล้วไอ้ของพวกเนี้ย เก็บไว้เยอะๆครับผม ไอ้ตัวนั้นก็ยังไม่ได้ตื่นเพราะว่ารอบท้ายเรามาเราอัดพิษแมงกะพรุนไว้เยอะอยู่ครับผม โอเคตรงนี้ก็มีอีกแล้วตรงนี้ก็มีอีกแล้วมาดิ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  เมกาโลดอนด้วยกับเขาเราอะ เข้ามาอย่าให้มันช็อตอย่าให้มันช็อต เอ้ย เรียบร้อยโธ่ ได้ทุกตัวพี่สไปโนนี่คือแบบอยู่ <laughs> โหดทั้งบนน้ำบนบกเลยนะผมบนน้ำเขา โหดทั้งในน้ำในบกเลยนะผมโอ้โหของจริงพี่สไปโนคือตั้งแต่ได้มานี่ก็คือเอามาลงเล่นน้ำนี่คือสนุกมากครับผมโอเค เราถึงที่พักเราแล้ว มันยังไม่ตื่นง่ายๆอย่างว่าครับผมเราเล่นไปวันๆนะผมเราต้องทีละวันมันต้องคุ้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ ARK PC ครับผมที่เราจะแบบว่าไปปรับค่าจับได้ครับผมนี่ขนาดคืออัดยาคูณ3แล้วนะ <laughs> มันยังได้แค่นี้ครับผมโอ้โหเหลือจะเชื่อ ก็น่าจะตื่นในวันนี้วันนี้เราน่าจะได้เล่นอยู่ครับผมแต่นั่นแหละแต่ละวันแต่ละรอบที่เราเล่นเราต้องคุ้มที่สุดนะผมอย่างที่บอก เดี๋ยว เราต้องมีของด้วยไหม เอาพี่เราไปโนกลับบ้านดีกว่าผมพอดีลืมเลยว่ะ ถ้าเราจะทำที่ขี่มันนะผมก็เมื่อวานใช่ไหมที่เราบอกว่าเปลือกแมลงพี่ไปหาฟาร์มมาแล้วเมื่อคืนอ่ะมันหาไม่ได้จริงๆครับผมแมลงเนี่ย ก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยแล้วกันครับผม แล้วหนักตัวมากเลยเนี่ยโอ้โห ลงขึ้นเยอะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราจะทิ้งเจ้านี่ไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวแมงกะพรุนตรงนี้โดนก่อน งกครับผมงกฮะเจอเมื่อไหร่เจอเมื่อไหร่ไม่ได้ครับผมหมาขึ้นมา เรียบร้อยหมด เดี๋ยวเรากลับบ้านนะผมไปทำที่ขี่ของไอ้เจ้านกน้อยนี่ครับผมเรียกมันนกเป็ดน้ำแล้วกันนะผม เพราะว่าเราคือมันจำเป็นไงมันต้องใช้คิตตินครับผมแล้วเมื่อคืนน่ะไปฟาร์มไปหาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ครับผม มันหายากกว่าแมลงตรงเนี้ยมันไม่มีแมลงเลยครับผมแต่ที่บ้านเรามีอยู่ ใช่ไหมล่ะคิตตินเรามีเยอะอยู่นะครับผมในตู้ ไม่ไกลกันมากครับผมโหจะไปโนเดินแป๊บเดียวครับผมเดี๋ยวก็ถึง ไปกันยาวๆครับผม เช้านี้เราก็หาทำอะไรไปเรื่อยก่อน <laughs> มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นครับผมก็เดินไกลอยู่นะ ช่วงนี้นะผมอาจจะเสียงแหบหน่อยเนาะเพราะว่าหวัดลงคอครับผมคือ เจ็บคอไม่ได้ทำคลิปมา2 วันแล้วนะครับผมรู้สึกเอ้ยมันไม่หายแล้วดีแล้วเวลามันเจ็บคอเสียงแหบแล้วมันคือแบบยาวด้วยนะ ว่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าบ่นในคลิปเยอะหรือเปล่านะผมแล้วทำ2ช่องด้วยนะผมช่องหลักช่องรองแต่ว่าก็ถ้าไม่ได้ลงก็ไม่ได้ลงทั้ง2ช่องครับผมถ้าลงก็ลงทั้ง2ช่องนะผม โอเคส่วน ARK มือถืออย่างที่บอกว่าบางทีมันเข้าเกมไม่ได้ครับผมแล้วแบบรำคาญเวลาเข้าไม่ได้นานๆครับผมก็เลยเบื่อก็เลยไปแบบทำแล้วจูราสสิกมันอัปเดตเยอะด้วยไง เดี๋ยวขอเคลียร์ของไปก่อนละกันนะผมทุกคน โหหนักตัว <laughs> ใช้บริการพี่เล็บยาวก่อน ยังหนักอยู่อีกเหรอโอ้โห ได้เยอะมากครับผมพิษแมงกะพรุนโอ้โหอย่างนี้คือแบบ ทำลูกดอกได้เยอะเลยนะก็นี่แหละครับผมการได้ไปอยู่ที่แบบว่าข้างทะเลข้างคลองนะผมคือเราได้แบบ ไปฟาร์มให้มันเยอะที่สุดแหละแล้วเราค่อยกลับมาใน1วันเนี่ยมันต้องได้อะไรที่มันมากกว่าคำว่าเล่นไปวันๆครับผม ถึงเราจะเล่นไปวันๆก็จริงครับผมยอมรับฮะเพราะชื่อซีรีส์มันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าเราก็แบบเอา1วันเนี่ยมันต้องคุ้มที่สุดเนี่ยเหมือนกับการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยแหละครับผม เก็บให้หมดนะ โอเค ไอ้เจ้าไข่มุกดำนี้ได้มาจากเขาเรียกอะไรโฆษณาใช่ไหมรอบที่แล้วนะผมเดี๋ยวเผื่อใครสงสัยว่าไข่มุกดำมาจากไหนครับผมก็ดูเอาถ้าดูแบบไม่กอจะเห็นนะผมได้มาจากโฆษณาหรือว่าได้มาจากอะไรวะ ไพโมพาร์ทปะ โอเค ได้แล้วครับผม เดี๋ยวรอที่ขี่ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราขี่นกไปเลยครับผม จะได้ไม่เสียเวลาด้วยพี่สไปโนก็คงเอาไว้นี่แหละ เดินไปเดินกลับมันยังไงอยู่วะผมเดี๋ยวเราใช้นกไปเลย โอเคได้ที่ขี่แล้วครับผมเจ้านกน้อยนกเป็ดน้ำ ไอ้นกเป็ดน้ำเนี่ยจริงๆแล้วมันสะเทินน้ำสะเทินบกได้ครับผม ก็ถือว่าใช้แบบเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในทะเลอีกสักพักหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราเผาน้ำมันเผื่อไว้ด้วยครับผมไฮเราก็มีอยู่ กลับมาอีกทีน่าจะได้ใช้น้ำมันเครื่องนะครับผม เพราะว่าเราไปรอบนี้เราหาน้ำมันมาด้วยไม่เสียเปล่า โอเค ยังไงก็เผาเผื่อไว้ครับผม ไปนานอยู่เดี๋ยวคิดว่าจะไปเล่นอยู่ริมทะเลก่อนครับผมไปพี่เล็บยาว thank you มากลูกใช้บริการ <laughs> ขนของ ใช้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเอาพี่ดอนไปแล้วกันเนาะ แล้วพี่ตาเปหายไปไหนวะเนี่ยลืมเฉยเลยวะ ลืมพี่ตาเปไว้ไหนวะ ไม่เป็นไรเอาพี่ดอนไปก่อนครับผม โอเคพี่ดอนบินเร็วอยู่ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะเล่นอยู่ตรงโซนทะเลอีกสักพักหนึ่งนะผมเดี๋ยวเราต้องเก็บพวกพิษแมงกะพรุนอะไรอีกเยอะๆนะผมน้ำมันอะไรอย่างงี้เนาะ น่าจะตื่นแล้วมั้ง มาตั้งนานแล้วนะเพื่อน โอ้โห อ๋อจะนอนกินบ้านกินเมืองเหลือเกินในนกเป็ดน้ำ โอ้โหนี่เลยครับผมจริงๆเสน่ห์แบบเล่นการเล่นไปวันๆเนี่ยที่พี่คิดว่าคือมันเหมือนได้เล่นไปด้วยกันไงใครที่มาดูก็จะเล่นไปแบบเดียวกันก็ได้ครับผมเล่นไปเรื่อยๆเนาะแต่ละวันพี่ก็ทำให้เห็นอยู่แล้วครับผมว่าทำอะไรบ้างนะผม นี่แหละแล้วจะอันนี้เป็นคิดว่าเป็นซีรีส์ตายแล้วนะผมอย่างที่บอกคิดว่าจริงๆแล้วล่ะเพราะว่าเราเล่นมาหมดแล้วนะผม Easy Medium Hard Brutal นะผมอันนี้ก็เป็นเล่นแบบปกติแล้วเนาะแล้วก็เล่นไปวันๆให้ทุกคนได้ดูครับผม มันก็น่าจะไปได้อีกนานแหละอีกโอ้จนมันไม่ได้จะจบง่ายๆครับผมทุกคน เดี๋ยวหาทำกล่องไว้ดีกว่าว่ะ คือเราก็เล่นไปอย่างนี้ครับผมถ้าตัวเกมมันไม่ปิดก็อาจจะเล่นไปเรื่อยๆครับผมแต่แค่บอกว่าอาจจะไม่มีซีรีส์อื่นแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้ครับผมเพราะ ARK มือถือเนี่ยมันไม่อัปเดตเลยครับผมผู้พัฒนาคือเขาจบแล้วแหละพูดง่ายๆว่าจบกับการ ไม่อัปเดตอะไรแล้วทั้งสิ้นนะผมแล้วก็ไม่แก้ไขอะไรอะไรทั้งสิ้นครับผม คือเขาก็บอก เหมือนจะปล่อยตัวเกมแหละถ้าให้พูดตรงๆนะผมใช่ไหม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาปล่อยครับผม ก็เราผู้เล่นนะผมเราทำได้แค่เล่นไปวันๆนะผม <laughs> นี่ไงเอาชีวิตรอดไปวันๆครับผม ก็ดีครับผมมันก็ได้แบบเขาเรียกอะไรไดโนเสาร์ตัวใหม่ไม่เข้ามาเลยแต่เราก็ได้ใช้วิถีชีวิตไปวันๆนะผมผู้เล่นเก่าๆก็เลิกเล่นไปเยอะอยู่นะใช่ไหม ถือว่าคนเลิกเล่นไปเยอะอยู่นะผม เดี๋ยวเราจะลงไปหาอะไรนิดหน่อย ลงน้ำใส่เกาะได้ครับผมนี่ จริงๆนะเว้ยมันขึ้นไอ้รูป overheat ครับผมความร้อนอ่ะคือมันกะจะให้ถอดเกราะเล่นทั้งเกมเลยใช่ไหมทุกวันนี้ครับผมถ้าไม่อยู่แถวน้ำคือเกาะใส่เกาะปุ๊บตัวร้อนเลยนะผมเลือดลดรัวๆฮะก็แปลกเหมือนกันนะ มาดิมาดิมาดิทำไมเมกาโลดอนเหรอ เดี๋ยวเราหาน้ำมันไปพลางๆครับผมไหนๆเราก็มาแล้วคือ เฮ้ยเราเล่นเราต้องได้อะไรมากกว่าคำว่ารอครับผมเราจะไปรออยู่เฉยๆไม่ได้ครับผมเสียเวลาตายเลยใช่ไหม นี่แหละเราต้องตามหาอย่างน้อยได้นิดได้หน่อยครับผมเก็บเล็กผสมน้อยครับผมมันก็ทำให้แบบได้เยอะขึ้นมาครับผมเพราะว่าในอนาคตเราต้องใช้เยอะ แต่น้ำมันจริงๆไม่ได้ใช้เยอะหรอกสตาร์ททีก็อยู่ได้นานอยู่ครับผม ปอดโยกละ ตีนกบนี่เอามาน้อยว่ะถ้าเกิดมันแตกนี่แย่เลยครับผม มันว่ายในน้ำได้เร็วดีนะฮะ แต่เราไม่ได้ทำไอ้ชุดออกซิ ชุดว่ายน้ำชุดดำน้ำนะดีครับผมคือมันจะลงได้นานกว่านี้ลึกกว่านี้แล้วมันคือมันใช้ออกซิเจนได้ตลอดไง แต่ไม่เป็นไรอันนี้ชั่วคราวครับผม เรามาเพื่อฟาร์มของเรามาเพื่อหาของด้วยครับผมเดี๋ยวก็ เมกาโลดอน ยังไงยังไงยังไง มานี่มาเลี้ยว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 ดิเรียบร้อยเฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วเดี๋ยวเก็บก่อนนี่ เอ้ยแตกแล้วครับผมเอ้าตีนเป็ดแตกโอ้โห โอ้โหตัวนี้เลเวลเยอะเหรอมา เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหปอดจะโยกกันนะ ถึงไหมไม่น่าจะทันครับผม เติมปอดก่อนตอนนี้ <laughs> จะไม่รอดเอาเนี่ยถ้าเกิดเอาชุดดำน้ำมาทำชุดดำน้ำมาก็จบแล้วครับผม หาเรื่องไปเรื่อยไอ้ปามี่ <laughs> เราว่าไปไกลมากไม่ได้ด้วยครับผมเดี๋ยวไอ้เจ้านกตื่นแล้วเราก็จะได้ไปเล่นต่อเลยเดี๋ยวจะเอามันมาตะลุยน้ำหน่อยครับผมแล้วก็เดี๋ยวหาตั้งถิ่นฐานหน่อย เพราะว่าตั้งใจว่ากะจะทำถิ่นฐานแถวตรงช่วงน้ำด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปจับสัตว์น้ำใช่ไหม พวกแบบเมกาโลดอนโมตาตออะไรหลายอย่างครับผมปลาหมึก มันต้องมีฐาน แตกแล้วครับผมปะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเจ้านกเป็ดน้ำเลยได้เท่านี้ก็ถือว่าพอแล้วครับผม เรามาเราไม่ได้แบบอย่างที่บอกถ้ามาฟาร์มแบบเมื่อคืนน่ะเอาสไปโนลงไปฟาร์มมันได้แล้วเจ้าสไปโนคือแบบอยู่ในทะเลแม่งโคตรเก่งครับผม กัดก็ได้ครับผมแต่ให้ดินตบแล้วดูอากาศ ขึ้นโบกมานิดนึงก็ร้อนละก็นั่นแหละมันถึงกะบอกว่ากะให้ถอดชุดเล่นใช่ไหมทุกวันเนี้ย เหลือจะเชื่อครับผม พอร้อนปุ๊บก็เลือดลดอีกลำบากอีก เดี๋ยวนี้แหละเราจะทำสร้างอาณาจักรไปเรื่อยๆครับผมใครที่แบบติดตามดูซีรีส์เอาชีวิตรอดไปวันๆนะผมแน่นอนว่ามีแน่นอนครับผมเรื่องของลงดันเจียนเนาะการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับผม มันเป็นซีรีส์ท้ายแล้วเราก็ต้องทำให้มันถึงที่สุดครับผมให้มันนานที่สุดแหละมา เรียบร้อย เก็บไปให้หมดครับผม แต่ช่วงจับอะไรเนี่ยจะต้องใช้ยาหน่อย ช็อต แม่เมื่อ กดรัวๆได้เลยครับผมถ้าเกิดมันช็อตเนี่ยกดรัวๆได้เลยครับผมไม่ต้องห่วง อยู่ที่ว่าเราจะยืนไหวหรือเปล่าแค่นี้แหละ <laughs> จะยืนระยะไหวหรือเปล่าครับผม ถ้าเดินถือว่ามันน่าจะตื่นแล้วมั้ง คือจะเริ่มลงเรื่อยๆแล้วถ้าตัวเกมเข้าได้แล้วไม่มีปัญหานะครับผม มันชอบมีปัญหาเครื่องพี่เนี่ยตอนแรกเมื่อก่อนไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวนี้เป็นเฉยเลยว่ะไม่รู้ว่าความจำเครื่องใช้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าเราทำจูราสสิกด้วยแล้ว อัดคลิปอะไรอีกไง แล้วก็บางทีอัดไม่ติดดีโคตรหัวร้อนเลยนะอัดแล้วคือมันถ้าไม่เซฟวันต่อวันนี่คือจบอ่ะ พอเราเล่นไปวันๆมันห้ามพลาดเลยครับผมมันพลาดไม่ได้เลยจริงๆมานี่มานี่มานี่ขึ้นมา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  เอ้ยมีโยกโอ้โหแม่งมีโยกด้วย ไอ้หูยแมงกะพรุนแม่งโยกครับผมทุกคนโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะแม่งล็อกโยกเลยครับผมเมื่อกี้โอ้โห เอาแล้วผมแมงกะพรุนแม่งมีความคิดขึ้นมาแล้ว <laughs> จริงๆมันก็มีความคิดมาตั้งนานแล้วแหละแต่เมื่อกี้คือมันโยกเลยเห็นกับตาเลยครับผม โอเคเอ้ยตื่นแล้วครับผมทุกคน เอาแล้วโอ้โหตัวขาวเอ้ยแต่ทำไมมันมีเนื้ออยู่ข้างหลัง โอเคครับผมทุกคนได้มาแล้วนะครับผมเจ้านกเป็ดน้ำ ว้าว ว้าว โอ้โหตัวขาวนี่แหละสวยเลยครับผม อย่างชอบตัวสีขาวครับผม โอ้ยเอาที่ขี่ไปเลย มาแล้วผมโอ้โห ไม่ได้ขี่นานแล้วนะทุกซีรีส์ก็จับหมดครับผมไม่ว่าจะฮาร์ดบูตอนเล่นหมดครับผม อะเดะ <laughs> มาเมื่อยลืมไปก็ยังว่าน้ำหนักมันน้อยครับผมเจ้านกตัวเนี้ย เดี๋ยวทิ้งของไว้ก่อนเก็บของก่อน มันได้แค่นี้แหละ เกมมันเก็บได้ไม่เยอะครับผม มีอะไรนะก็ไม่รู้ได้มาจากโฆษณานะผมของอ่ะ คือบางทีก็ยังไม่ได้ทำหรอกนั้นเดี๋ยวเก็บกับพี่ดอนด้วยดีกว่านะ ฝากไว้ก่อนนะผม พี่ดอนพอฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อเอาน้องไปเล่นก่อน เอาที่จำเป็นไปพอครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเจ้านกเป็ดน้ำเนี่ยเราเอาไปว่ายน้ำเล่นไงมันจำเป็นครับผม แล้วมันก็ฟาร์มนู่นฟาร์มนี้ได้อยู่มันก็สู้ได้อยู่ครับผมนิดๆหน่อยๆนะนิดๆหน่อยๆครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพมันครับผมมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่อ่อนๆนะมันว่ายน้ำเร็วด้วยครับผมดำน้ำได้นิดหน่อยครับผม โอเค อันที่จำเป็นพอ เดี๋ยวมันหนักตัว มา เดี๋ยวพี่ดอนไปเฝ้าบ้านไว้ก่อนเฝ้ากระต๊อบไว้ก่อนเฮ้ยกระต๊อบริมทะเล เดี๋ยวพ่อมารับอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องก่อน หมาผมนี่เป็นไงได้แล้วครับผมดูมันเดินช้าอยู่นะเวลามันเดินบนบกมันเดินช้ามากครับผมแต่เดี๋ยวเวลาบินคือมันเร็ว แล้วก็ลงน้ำได้ครับผมนี่เป็นไง นกเป็ดน้ำครับผมโอ้โห ยังน่ารักเหมือนเดิมไม่ได้เล่นนานถ้าเกิดเลื่อนขึ้นบนเนี่ยมันจะดำน้ำได้นิดนึงครับผมถ้าเลื่อนลงล่างไม่มีอะไรนะเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมมันดำได้แค่นิดเดียวครับผมเนี่ยมันดำผุดดำตอดนิดเดียว <laughs> ลงมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนลงมาแบบหาปลากินอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ไม่ใช้ดีกว่าครับผม <laughs> เฮ้ยแต่มันก็ถือว่าเร็วอยู่นะใช่ไหมมันก็เอาไว้โดยสารได้ครับผม นี่แหละเราเล่นชิวๆกันไปครับผมจับมันให้หมดนะซีรีส์นี้คือไม่เว้นตัวครับผม จะพยายามจับให้หมดแล้วกันนะ ก็ถ้าม้าไฟครับผมที่บางคนบอกว่าพี่ไม่เคยได้เลยน่าจะเอามาซีรีส์นี้เลยครับผม <laughs> ถ้ามันเหมือนมีไอ้แดงๆติดหางไว้เดี๋ยวดูนะ เนี่ยใช่ไหม มันมีแดงๆติดหางครับผม เฮ้ยเล่นมันก็สนุกดีครับผมมันก็ไหลไปเรื่อยๆอยู่นะ ไม่มีอะไรทำจริงๆครับผมอย่างชิวฮะ อันนี้เราลองเล่นให้ดูเฉยๆแต่ถ้าอยู่บนบกนะทุกคนมันจะช้าเลยครับผม มันเป็นนกเป็ดน้ำครับผมส่วนใหญ่จะเห็นมันแบบว่า เกาะอยู่ตรงช่วงแบบผิวน้ำใช่ไหม มันเกาะอยู่ครับผมแต่ถ้าให้มันบินแบบนี้มันก็ได้นะผมแต่ให้มันเดินนี่คือจบเลยตีนมันเหมือนกับแบบเอาไว้แบบว่ายน้ำอย่างเดียวนะผม เดี๋ยวเราอยู่ริมหาดเดี๋ยวเราไปหาที่ที่แบบว่าจะตั้งหลักปักฐานดีกว่าสำหรับฐานทัพน้ำเรา ตรงนี้มีไข่มุกด้วย เดี๋ยวเก็บไข่มุกก่อนนะผม เก็บให้หมดนะวัตถุดิบครับผมจริงๆ มันใช้ได้ครับผมมันถือว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับผมดีกว่าไม่มีละ จะเล่นแบบเผื่อไว้แบบไป จริงๆนะเว้ยถ้าเล่นแบบถ้าเมื่อก่อนเป็นหมดบูตอนเนี้ยเราไปฟาร์มไว้ได้ใช่ไหมฟาร์มเยอะๆครับผมแล้วก็คือเราก็กลับมาเล่นพอมาเล่นปุ๊บทำคลิปมันก็ได้เลยไงมันได้ใช้เลยครับผมแต่นี้มันไม่ได้ <laughs> นี่อย่างยาคูณ10ว่าจะไปฟาร์มในถ้ำเนี่ยถ้าเกิดเราไปฟาร์มคือเราเสียทั้งวันเลยนะ เราเสียไปวันหนึ่งเลยครับผมมันทำอย่างนั้นไม่ได้ไงใช่ไหมแต่ถ้าไปทำตอนกลางคืนน่ะได้ครับผมไปฟาร์มทิ้งไว้ตอนหนูจะมาชนพ่อทำไมล่ะ ฟาร์มทิ้งไว้ตอนกลางคืนมันได้อยู่ครับผม ฟาร์มของฟาร์มอะไรเงี้ยทุกคนแบบเช้ามาจะได้ไม่ต้องเบื่อเนาะ เลเวลน้อยอันนั้นอะไปตัวนี้แหละ พ่อเนี่ยแหละเลเวลเยอะ หาเก็บไข่มุกไปครับผม เราชิวจัดอยู่แล้ว โอเค มันสู้ได้นิดหน่อยครับผมถ้าถามว่ามันสู้ได้ไหมมันสู้ได้ครับผมพวกดิโลเนี่ยมันสู้ได้ครับผม เดี๋ยวเก็บไข่มุกก่อนดิโลอย่ามากวนแล้วกัน ถ้ามันอยากตีก็ให้มันตีครับผม ทำมาห้าวมา เหมือนลิโลอยากมีปัญหาลูกมันสู้ได้นิดหน่อยนะเว้ย <laughs> อาจารย์โอ้โหโดนแบบนี้มาดิ โถได้ในน้ำนี่คือเราได้เปรียบเลยครับผม แต่แจ๊ <laughs> มันน่ารักดีนะอันยังไงยังไงดิโลยังไงดิโลจ้าเรียบร้อย ดึงดึงแน่แน่นะเนี่ยมีปล่อยไตปล่อยไต เรียบร้อยไปโอเคครับผม ก็ติด พิษเจ้าดินโลนิดหน่อยครับผมไม่เป็นไร เฉยๆเนี่ยมันสู้ได้นิดหน่อยแต่ไม่จะถามว่ามันไปสู้ตัวแบบโหดๆเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ถ้าเราจับบอตโต้อีกตัวเนี่ยแล้วเรากวาดทำเลนี่คือแบบ ทำฟาร์มเบอร์รี่ได้เลยครับผมแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาปักหลักนะผมที่เสาแดงเพราะมันจำเป็นครับผมในอนาคตเราต้องมาลง dungeon บ่อยๆต้องมีของต้องทำตู้ทำอะไรไว้ครับผม โอเค แถวนี้น่าจะดีนะ เฮ้ย นกยักษ์ <laughs> เจอนกยักษ์เฉยว่ะ เจอแต่เริ่มเลยครับผมเลเวล90ด้วยอุ้ยน่าโดน สีม่วงโคตรสวยครับผมแต่เราไม่สามารถจับมันได้ครับผมตอนนี้เพราะว่านกเป็ดน้ำเนี่ยไม่สามารถยืนบนหลังมันได้ครับผม โอ้ยเราขี่ก็ไม่ได้ขี่นกยักษ์ก็ไม่ได้ เนี่ยมันดิ้นครับผม ถ้าเป็นพี่ทาเปได้อยู่นะ พี่ดอนไม่ได้ครับผมอาเจนก็ต้องใช้สลิงช่วย โอ้โหเสียดายว่ะเสียดายว่ะ ถ้าเกิดเราไปขี่มันแล้วเราปล่อยตัว จะยืนได้ไหมจะเกาะได้ไหมลองดู ไม่ได้หรอกว่ะมันจะลื่นไหม โอ้โห ไอ้นกยักษ์เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเรียกทาเปมา เผื่อทาเปจะจับได้ครับผม เดี๋ยวยิงลองเซิร์ฟดู อ๋อมันอยู่ในน้ำครับผมมันเรียกไม่ได้ อ้าว โอ้มารับถึงในน้ำเลยครับผมนี่แหละเจ้านกเป็ดน้ำครับผมสามารถมารับเราบนผิวน้ำได้ครับผมก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี เรียกมาเดี๋ยวพี่ทาเปมาด้วยครับผม เพื่อเดี๋ยวจะลองยิงเซิร์ฟจับดูแต่จริงๆมันจับไม่ได้ครับผมบอกก่อนทาเปมันก็ช้าไอ้นกยักษ์มันเร็วครับผม อ๋อ โดนอย่างเงี้ยทำไมมันโดนง่ายอะวะ ยังไงยังไงดิโลโถ คนจะเก็บไข่มุกเฉยๆเนี่ย จริงแต่ว่าเอามาลองให้ดูก่อนนะผม แต่ว่าถ้ายิงจริงๆอ่ะมันโอ้ยมันบินเร็วไอ้นกยักษ์อ่ะ แล้วค่าสลบเรามันไม่ได้ด้วยเดี๋ยวทำลูกดอกนั้นแล้วค่อยมาจับครับผม ลูกดอกที่ใช้พิษแมงกะพรุนอ่ะ แถวนี้น่าจะเป็นโซนที่ดีอยู่นะที่จะทำแบบถิ่นฐานที่ เอาพวกสัตว์น้ำมากองครับผมแถวเต่าแดงนี่แหละดีสุดแล้วไม่รู้จะไปไหน โอเค ลาดตระเวนตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน วาดลงคอเสียงแงบตลอดเลยว่ะ คือแบบ มาแล้วพี่ทาเปมาแล้วอยู่ไหนโอ้ อ๋ออยู่นี่นี่เองพี่ทาเป จอดลูกเดี๋ยวพ่อไปหาไอ้นกยักษ์ก่อน มานี่เลยพี่ทาเป เดี๋ยวเราไปหานกยักษ์ไปล่านกยักษ์กันก่อน โอ้โห แม่เมยพอหลุดแล้วหลุดนานด้วยนะ แล้วมันไม่ประติดประต่อเนี่ยคอมปี้ก็มาอะไรอะไรกันนักหนาเนี่ยตัวเล็กแล้วก็แบบ หัวจะปวดเนี่ยเมื่อก่อนไม่ค่อยเป็นนะผมแต่หลังๆมาเนี่ยคือโคตรบ่อยโคตรบ่อยจริงๆครับผมอะไรวะ แล้วไอ้นกยักษ์มันหายไปเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> มันหายไปไหนมันไปทางไหนวะเนี่ยหรือว่าพี่หาไม่เจอเอง หรือมันหายไปแล้วเพราะว่าเราออกเข้าใหม่ครับผม ใช่ไหม แม่มือหัวจะปวดครับผม อะไรครับเนี่ยโอ้โห <laughs> โอ้โหนานไม่นานจนของขวัญขึ้นเลยอ่ะทุกคนก็คิดดูดิกว่าพี่จะเข้ามาได้ครับผม โอ้โห คือแบบ มันไม่ประติดประต่อนะผมคือที่มันเด้งเนี่ยแล้วก็เข้าตลอดเลยแล้วมันก็แบบ พอเข้ามาถึงหน้าที่มันโหลด ARK กันแล้วมันก็แบบเด้งออกเด้งออกเลยก็งงเหมือนกันครับผมเป็นอะไรของมันวะ เมื่อก่อนมันไม่เป็นครับผมโอ้โห มันไม่ประติดประต่อแล้วคือแบบเราเล่นแล้วมันแบบมันอึดอัดใจว่ะเฮ้ยแต่เมื่อก่อนไม่เป็นจริงๆแล้วเนี่ยก็เล่นมาได้นานแล้วนะเนี่ยแล้วมันก็ไม่หลุดครับผมมันก็ดีอยู่ในบางทีนะ <laughs> แต่ดีแล้วแหละดีแล้วแหละที่มันไม่เด้งบ่อยเดี๋ยวตรงนี้นะผมเราจะหาทำเลชายหาดแล้วกันเนาะเพราะว่าชายหาดเนี่ยมันน่าจะแบบเป็นที่เย็นๆครับผมร่มรื่น <laughs> ไหนๆเราก็จะทำทำเลตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่ดอนก่อนดีกว่าครับผมพาพี่ดอนกลับมาด้วยจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับผม ตรงนี้แหละโอ้โหแล้วดูมันขึ้นดิแล้วดูมันขึ้นโคตรเยอะเลยครับผมพิษแมงกะพรุนโอ้โห มาเรียงตัวเรียงตัวเข้ามานี่นกเป็ดน้ำผู้กินแมงกะพรุนได้นะเว้ย เอาให้หมดครับผม ตรงนู้นมีอีก เฮ้ยคือมันเกิดบ่อยมากเลยครับผมพิษแมงกะพรุนตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เอาสไปโนฟาร์มคือได้เยอะมากครับผม โหยอย่างนี้ต้องแบบฟาร์มต่อนะเนี่ย เรื่อยๆเลยครับผมถ้ามาแบบนี้โหยเรามี ใช้ได้แบบไม่จำกัดครับผม ฟาร์มมาเยอะๆยิ่งดี พี่ดาเปมันอยู่ไหนวะ มันมืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ มาก็ช้า ลุงงี้ขี่พี่ดอนก็ดี <laughs> เดี๋ยวพี่ดอนแบกของครับผมมาพี่ดาเป เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนู้นกันดีกว่าโซนนู้นครับผมตรงนู้นอ่ะมันจะมีตรงที่มันเป็นแบบน้ำตื้นๆอยู่ครับผม ถือว่าเราสร้างหลายที่มากเลยเนาะแต่เราไม่ไปบ้านเก่าครับผมบ้านเก่าคือมัน ค่อนข้างจะแบบอยู่ตรงโซนนู้นเกินไปครับผม นี่เราจะมาทำนี่แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องทำฟาร์มทำอะไรตรงนี้ด้วยครับผม แล้วเราไปไปมาๆก็ค่อยแบบบินมาก็ได้เนาะถ้ามีกิฟฟินแล้วมันจะเร็วมากครับผมในการเคลื่อนที่ โอเคจอดตรงนี้แหละ อยู่กันให้พร้อมครับผมตรงนี้ ดีที่สุด ซอฟพีด เดี๋ยวคืนนี้นอนนี่เลยแล้วกันครับผม เพราะว่าเราจะได้นอนข้างทะเลด้วยคอมปี้นอน คอมปี้ยังโผล่มาอีกนะ ยังไง แม่เอ้ยดูมัน แตกวงอีกแล้วอุจะโอ้โหจะจอดดีๆ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งครับผมมันไม่เหมือนไอ้ตรงแบบ ข้างชายหาดตรงนู้นเนาะที่จับไอ้นกเป็ดน้ำมาเนี่ยคือตรงนู้นนะมันไม่มีแบบไดโนเสาร์ดุร้ายครับผมแต่ตรงนี้มันจะมีแซมมานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยทำรั้วทำอะไรกัน จอดครับจอด นกเป็ดน้ำ หนูไปยืนทำอะไรแล้วไกลแล้วลูก นี่มาอยู่ตรงนี้ ตามเกิล <laughs> เฮ้ยวันนี้เราเอานกมาหมดเลยนะผมแต่พี่อาเจนอยู่บ้านครับผม3ตัวเลยนะฮะโอ้โหเอามาเฝ้าเราโอ้โหแล้ว ตี 2แล้วทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้ต้องนอนก่อนแล้วเอาที่นอนมาไหมเนี่ย นอนมาตรงนี้แหละครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยตื่นมาฟาร์มมาทำนู่นทำนี่แล้วกันนะผม วันนี้พอแล้วขี้เกียจฟาร์มแล้วเมื่อคืนฟาร์มไปเยอะแล้วครับผม โอเคนอนกับลูกนก3ตัวเลย <laughs> โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยว่ะวันนี้นอนข้างชายหาดครับผมโอ้โหสดๆบอกเลยว่าสดๆครับผม